สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศลูกๆกำลังเริ่มแต่งหน้ากันครับ เอาไปจังได๋เนาะคุณแม่มาหาลูกบ่ครับพ่อเราไปพ่อลูกเราไป เอาอุ้งอิงก็ท่านลงจากรถอยู่อุ้งอิงมาแล้ว อยู่ตั้งพุ่นแล้วครับแต่ว่าบ่ทันลงจากรถ มาแล้วครับ เพิ่นกำลังแต่งตัวอยู่ทั้งรถอยู่ หนูกินนั่นได้ไหม หนูกินฟ้าทะลายโจรด้วยได้ไหม มันจะเป็นแคปซูลมันไม่ขมหรอก มันเป็นแคปซูล หนู คือแล้วหนูก็ฮะ ฮะ เอาเหรอ ยาเม็ดได้ใช่ไหม เอานี่พ่อไปขอเข้ามานี่ พารา สองเม็ด ถ้าไม่ไหวก็นอน เข้าใจไหม แล้วก็อย่าไปอย่าพยายามไปนอนตากแดดนอน
นี่คือพาราสองเม็ดใช่ไหม
อะไร
นี่คือพ่อเอามาสองเม็ด
ให้กินทีละสองเม็ดไง ทุกสี่ถึงหกชั่วโมง
ชั่วโมงเลยเหรอ
กินเมื่อมีไข้ก็ได้ กินนะไม่ใช่เอาไปเก็บนะ แต่ว่ามีไข่กินโลด ธรรมดาเขาก็ให้กินทุก คันมีไข่สองถึงสี่ชั่วโมงเขาให้กิน คันมีไข่คันบ่มีไข่ก็ นอนพักผ่อน แต่ว่าถ้าเป็นพ่อนี่ ดีคอเจนอย่างเดียว ตำเข้าไปสองเม็ดปุ๊บนอนห่มผ้าเหงื่อสัตว์แบบนี้นี่ เหงื่อออกข้างๆแล้วก็ไปอาบน้ำช่วงวะ อะไร
กินแล้วเอาไม่อยู่
ทำไมดีคอเจนน่ะ พ่ออยู่
นมอยู่เลย กินเบอร์ท้องแผล
ไปซื้อบังว่ามาแต่ไส
ข้างหน้า
อืมกินได้ไม่ยังอันนี้ยำมือยัง
ส้มต
ส้มตำบ่ เดี๋ยวพ่อจะไปกินอยู่ พ่อมีส้มตำกับอิหยังบ่ ส้มตำกับส้มหมู พ่อมีส้มหมูอยู่นะ
ำดิบไหม
เอาส้มหมูเนาะมันก็สิดิบตัวลูก
ไม่มันมีแบบย่าง
มันมันมันคล้ายๆจะเป็นแหนมแหม
มันมีแบบย่างไงเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานก่อนกินแบบย่าง
พ่อไม่รู้
มันไม่อร่อย
แต่ว่าโอ้อันนั้นที่เขาย่างห่อสิไปตองย่างขายยาวๆน่ะ ห่อละยี่น่ะเออมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงตัวนั้น
ไม่ชอบไม่ชอบแบบดิบมากกว่า
ฮะ
ชอบแบบดิบมากกว่า
น้ำพ่อดิบ เอกรัตนบุรีบ่เข้ามาง่ายบ่เอกรัตนบุรีนี่ นี่ไงนี่ไง กินไหมแล้วก็กินข้าวเนี่ย เนี่ย ไขให้พ่อดู ถ้าลูกกินข้าวกินยาก่อน อันนี้มันเป็นส้มตำติลูกเนี่ย พ่อก็เห็นแต่เส้นขนมจีน
หนูสั่งแบบ
เส้นผัดหมี่ไป อืม มันคล้ายๆเป็นแหนมไหมลูก อืม พ่อได้ไปเอาของอุ่น เนี่ยคล้ายๆเป็นแหนม มีเงินจักบาทหันเจ้าของบัดนี้ มีเงินจักบาท
ไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มีแล้ว
หืม บ่มีเงิน
ก็แหนมไหม
ฮะ
ก็แหนมไหม
เออมันเป็นแหนม ส้มแหนม เงินก็บ่มี
ซื้อข้าวหมดแล้ว
ซื้อข้าวกินมาแล้ว ตาย เดี๋ยวนี้ในตัวมีจักบาท
มีห้าบาท
มีห้าบาท มีแต่เงินในบัญชี
ไม่มีเลย
เงินในบัญชีมีเท่าไหร่
ไม่มีเลย
อ๋อมันไปไสหมด ตายบ่มีเงินบัดนี้แหม เดี๋ยวเอานำพ่อก่อนสองร้อย เด้อ ไต่ต้นลูกข่อยพี่น้องไปเห็นนอนตากแดดแม่มึงว่ะ เดี๋ยวไปเอาพ่อมาไว้ พ่อจะให้จักสองร้อยก็จะซื้อกิน เวลาหาหม้องนอนอย่าพยายามนอนง่ายง่ายก็ว่าอาจต้องต้องอ่านทางแดดพร้อม
ตอนแรกมันไม่แดดเลย
อือต้องเบิ่งว่าตะเว็นตกทางใดตั่วเนาะ ก็เพื่อเราหลับตั่ว
แต่คนมันเยอะมันอยากขึ้นไป
เทิงเทิงคนหลายติ หลายก็หมุนแม่มโลดแหล้วเนาะ พ่อกับแม่รู้ไหมเนี่ยว่าไม่สบายเนี่ย รู้ บ่เป็นหยังดอก คันบ่มีก็มาเอานำพ่อก็ได้ ยามมีจั่งโอนให้พ่อ บ่มีก็บ่เป็นหยัง ยามมีก็ไปเห็นปิ้งซี้นก็ซื้อมาไว้ให้พ่อ เผ็ดอยู่ตั่วล่ะ ว่ามีแต่เส้นซื่อซื่อ แตมกินหยังลูก
สื่ออยู่ใส่อ่ะ
แตมกินหยังนั่น
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
กับยำยำก็แซ่บเลยพ่อ
ซื้อร้านเลย ร้านขาจรนี่พ่อบ่ค่อยซื้อเดะพวกจั่งซี้ เพราะว่าคันพ่อสิกินนี่ คันอาหารตามสั่งก็คือต้องเป็นร้านประจำหมู่บ้าน ซุมจรนี่พ่อบ่มั่นใจ
บางร้านมันอร่อยไงแต่มัน
<laughs> เอาว่าจ้ะ
แต่แต่ข้าวมันไก่มันเป็นร้านประจำด้วยไง
ใช่ละ คือร้านแซ่บเออโอเค เบิ่ง เบิ่งเงินให้ลูกสาวก่อน หาไม่มีแล้วอยาก พี่น้องเอ้ย มันก็เหลือตนแสนครับ บ่มีเงินวันนี้แหม อาจจะพออยู่ เอ้า นับเบิ่งกันน่ะ จักเท่าใดอยู่นี่พ่อจั่งคันว่าพ่อพ่อจั่งสิมาใส่ให้
เหนียว
เป็นหยัง ทำไมแล้วมึงแล้วลูกมีอะไรเงินซื้อที่ไหนซื้อกิน
ไม่เอา
ฮะ ทำไม หนึ่ง นำพ่อบางน่ะจักร้อยอยู่หั่น มันเหลือจักร้อยอยู่เด้อนี่พ่อซื้อลอตเตอรี่มาซ้อนน่ะ เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเอาไว้ใส่ก่อน
เหนียว
เอาไว้ใส่ก่อนยามบ่มีนั่นยามบ่อยู่ดีมีแฮงนั่นน่ะ
เอาพ่อไป เหนียวพ่อไป
แล้วเอาอะไรไปซื้อกิน
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาแล้วกินอะไร
ข้าวครัวไง
ฮะ
ข้าวครัว
ข้าวคั่ว ก็หากับข้าวบ่แซ่บหาเจ้าของอยากกับข้าวใหม่เด้ เอาไว้โลดยามมียังมาให้พ่อก็ได้ ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยัง เอาไว้ยามลำบากก็กันติดตัวเจ้าของไว้ เงินคำจะขาดตัว ยามเจ้าของลำบาก เชื่อพ่อนี่ ปืนบ่คือพ่อเด้ แต่ว่าขัดเขินมาเงินต้องติดตัวไว้ อยากก็ซื้อกินซื้อมากินกับข้าว ซื้อกินข้าวครัวแล้วแต่ว่าซื้อกับข้าวมากินกับเอาแม่ลูก ยามมื้อเช้าก็อาจสิมีปิ้งหมูปิ้งปลาปิ้งหยังมาขาย เราก็ ยกข้าวครัวมากิน จบ คุยพร เอาลืม อืม กินยานะ ครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับผมฝาก พาลูกสาวกินข้าวกินยาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับผม